รายการอาจารย์หม่า WorldWide วันนี้นะคะ ลูกศิษย์เชิญท่านอาจารย์มาตรวจที่ดินเปล่าหลังจากที่ท่านอาจารย์เคยมาแก้บ้านพักอาศัยให้นะคะ ลองมาดูกันว่าเขาจะสร้างบ้านใหม่ เป็นบ้านประจำยุคเก้าได้ไหม
เออแล้วไอ้บ่อตรงนี้มันคือ
เป็นสระน้ำเก่าครับ
มันเป็นสระน้ำเก่าแล้วทุกวันนี้มันแห้งใช่ไหมอ่ะ
มันแห้งเดี๋ยวน้ำมันก็มา
มันกระจ่องกระแจ๋งเวลาฝนตก
ถ้าเวลาฝนตกน้ำมันก็มาครับ
จะตกจึงค่อยมา
เราจะจอดตรง
เอาตรงที่คิดว่า
จะทำบ้าน
ใช่ เอาจุดทำบ้านก่อนแล้วก็ค่อยบอกอาจารย์ว่าแล้วตรงไหน เราถึงจะบอกว่าทำอะไรได้เพิ่มกับออฟฟิศอย่างเงี้ยเอาตรงนี้ก่อนเนาะ
ตรงนี้ไหม
ได้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ต้นไม้อยู่ในร่ม
ตรงเนี้ย คือที่ที่จะสร้างบ้าน
เอาตำแหน่งตั้งบ้านให้ได้ก่อนค่อย
ต้องการจะสร้างบ้านค่ะ
บ้านยุคเก้า
บ้านยุคเก้า
เจ้าบ้าน
ตก
ม้า
หมาแปด
มาแต่
ค่ะ ชิดเดี๋ยวกำลังมา
ตรงไหน
เนี่ยค่ะบริเวณเนี้ยที่ เห็นเนี่ยค่ะ คือเบื้องต้นอยากสร้างบ้านก่อนแล้วถ้า ยังสามารถมีพื้นที่ตรงอีกสักนิดหนึ่งสร้างออฟฟิศได้ไหม
จะลงของเนี่ยครับแบบนี้ครับจะย้ายตรงนี้มาไว้
ตรงนี้เป็นถนนเหรอ
ถนนใหญ่คือตรงนู้นที่เห็นแต่ลงมามันก็คือจะเป็นถนนเข้าที่ของคนอื่นเขา แล้วก็ปาดเข้ามาเข้าที่ตรงของเราได้อย่างนี้
ตรงนั้นเป็นหมู่บ้านหรือไง
ใช่ค่ะจะเป็นหมู่บ้านทั้งเวิร์เลยค่ะ
แล้วออกถนนเลยเหรอครับ
ตรงนี้ออกไปเป็นถนนตรงนี้แหละครับ
เป็น
ติดรั้ว
ติดรั้วเป็นถนนใช่ไหม
ค่ะ
พื้นที่นอกรั้วถนนนั้นมันสูงมากเลยนะนั่นน่ะ
ใช่ไม่เห็นเลย
ใช่ค่ะนั่นน่ะ
มันจะ
สูง สูงมาก คือถ้าเขาต้องได้ บ้าน องศาพิเศษ
คนมาแปดใช่ไหม
มัน ใช่มาแปด
แปดเลย อันนี้บ้านอย่างนั้น
มันก็จะไปอย่างนี้ไปเห็นน้ำ มองเห็นน้ำเหมือนกันค่ะ
องศาพิเศษมันอยู่ทางโน้นเลย
องศาพิเศษเนี่ยหลังจะอิงนี่ ใช่ไหม
กลับกัน
กลับกัน
เขาอันนี้เป็นสี่อันนั้นเป็น
ใช่อันนี้เป็น 4ตรงนั้นเป็น6
อ๋อ
หกก็คือต้องหันหลังให้
หันหลัง
แต่ถ้าสี่ก็เป็นบ้านเสียซักไง ตรงนี้
โอ้มันกลับหมดเลยนี่นา NW ก็อยู่ตรงนี้
เดิมทีนี้
ไอ้ NE ก็อยู่ตรงนี้
ที่นี้มานั่งมายืนวัดกับแปลงเลยจะปรึกษาอาจารย์ว่าสมมติใช้เป็นบ้านม้าเลยจะได้ไหม
มีบ้าน มีบ้านเอส
เพราะว่ามันจะเห็นน้ำตรงนี้พอดีแล้วมันวัดทิศได้
ถ้าเป็นบ้านเอสมีน้ำ
ใช่ครับมันจะได้พอดี
นี่ดูเป็นข้อมูลไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปประเมินว่าอยู่บ้านเก่าได้ไหม อันนี้จำเป็นต้องสร้างไหม นะครับถ้าไม่จำเป็นก็
เป็นออฟฟิศได้ไหม
ถัดจากตรงนู้นเป็นน้ำหรือเป็นอะไร
ส่วนออฟฟิศตรงไหนมันก็
ไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำพื้นที่ที่แบบเป็นที่
ตรงนู้น เป็นที่เปล่าๆแค่ต่ำ
ผมลงไปต่ำ
มันจะต่ำลงไป
พื้นที่ต่ำลงไป
ครับโอเค
โอเค
อ่ะ
ไม่มีล็อกไหน
ว่าเขาอยากจะตั้งใจว่ามีโกดังมีออฟฟิศอยู่ตรงบริเวณไหนเนี่ยครับ
นี่ปรับ facing ถนนใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้ปรับนะฮะ
อันไหนคะอันไหนปรับ facing ถนนบ้านเหรอคะ บ้านเปล่า
เนี่ย ใช้อะไร
อัน
ตั้งแต่แรกครับ หันหาน้ำ
แนวใช่ค่ะ แนว
มันมองไม่เห็นถนนใช่ไหม
หมายถึงบ้านเนี่ย อาจารย์ตัดสินให้หันมองหาน้ำตั้งแต่แรก
หาน้ำเลยตั้งแต่แรก
แต่ที่ดินเนี่ยก็คือที่ดินตามนั้น เราใช้องศาที่มันอยู่หน้าบ้านสุด ถ้าขนาดที่ดินนะคะ ส่วนบ้านเนี่ย อาจารย์ให้ใช้ประจันอย่างนี้
แต่เพียงว่าที่ดินนี้ยังไม่ได้กำหนดทิศทางว่าให้อาจารย์พิจารณาดูก่อนว่ามีโอกาสสร้างได้ไหม
ที่ดินนี่คือ
อันนี้ facing อะไร
W หมายถึงบ้านเหรอคะ บ้าน S3 ค่ะอาจารย์
S3 ครับอิง N3
แต่ต้องเรียนก่อนว่าบ้านนี้เนี่ย ตั้งแต่แรก มันจะเหมือน evil line หน่อยๆ แต่สุดท้ายอาจารย์ฟันธงให้เป็น S3 แต่ว่าองศาในบ้านเนี่ย มันจะขยับเป็น SW1 นะคะ มันจะเข้ามา 215 210 เลย ทุกครั้งเป็นแบบนี้ ส่วนประตูหน้านู่นที่ถนน W3 ค่ะอาจารย์ แล้วก็เคยมีตอนนั้นอาจารย์เคยบอกไว้ว่า ถ้าจะทำ Office in 4 ก็คือตอนนั้นเรา mark ไว้ตรงนี้ค่ะ 135 องศา ตอนนั้นที่อาจารย์เคยบอกไว้ แต่ทีนี้พอรู้ว่าจะเข้ายุค9แล้วก็เลยไม่แน่ใจว่า เหมือนเดิมยังจะได้ไหม ยังสร้างได้อยู่หรือเปล่า ส่วนขนาดสำนักงานเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ10 คูณ 20โดยประมาณ
กี่ชั้น
กี่ชั้น
แต่จะเน้นชั้นล่างเป็นออฟฟิศข้างบนจะเป็นห้องประชุมธรรมดา
ส่วนบ้านเนี่ย เพราะคิดว่าบ้านหลังนี้จะ renovate ก็เลยจะสร้างบ้านหลังใหม่ คาดว่าจะเอาดวงน้อง แล้วก็บ้านหลังใหม่นั้นเนี่ยก็ตอนแรกคิดว่าพอยุคเก้าแล้วจะต้องสร้างบ้านยุคเก้าหรือเปล่า แล้วก็ อนุญาตให้สร้างบ้านยุคเก้าได้ไหมค่ะ
แล้วหลังนี้ทำอะไร
ก็หลังนี้จะรื้อทำอะไร
คือบ้านเนี้ย เหมือนกับเขามันโทรมแล้วก็เพดานมันไม่ดีแล้ว มันรั่ว น้องก็เลยเข้าใจว่าถ้าเกิด จะ renovate เนี่ยก็ต้องหาบ้านไปอยู่ข้างนอกก่อน ก็เลยก็ต้องไปสร้างบ้านใหม่ขึ้นมาหลังหนึ่งก่อนเพื่อ
อ๋อสร้างแล้วจะกลับมาทำไม
ก็จะ renovate อย่างเงี้ยครับ
ไม่แล้วจะกลับมาอยู่บ้านหลังนี้อีกไหม
ไม่ค่ะ คือ ให้อาจารย์เลือกให้ค่ะ ถ้าเกิด renovate บ้านหลังนี้ได้ก็คือจะ renovate บ้านหลังนี้แล้วก็อยู่ไปเลย แต่ถ้า ไม่ได้ก็จะไปทำบ้านหลังนู้นดีกว่าไหมอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เฉพาะในพื้นที่นี้นั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าพ่อแม่
แต่คราวนี้ทิศทางที่เมื่อกี้เราไปวัดกัน
มันพออยู่ไหมล่ะ
หลังนี้พออยู่ไหม
อยู่สามคนเอง
อยู่แค่
เพราะตอนนี้ สองน้องสองคนนี้ก็แยกครอบครัวไปแล้ว
แต่ว่าตอนนี้น้องน้องผู้หญิงก็ไม่ค่อยได้นอนบ้านนี้เพราะไปเฝ้าอาม่าอยู่บ้านข้างๆตอนนี้ก็เหลือแต่คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็ย้ายลงมานอนชั้นล่างแล้ว ก็อยากจะขออาจารย์ว่าในช่วงเวลาเนี้ยขออาจารย์หาที่นอนให้คุณพ่อคุณแม่ก่อนเพราะคุณแม่ไม่สบายหนักมาก
คุณแม่เป็นอะไร
คุณแม่เป็น
ใต้สมอง
ต่อมใต้สมองอักเสบ
ต่อมใต้สมองคือไพเนียลหรือพิทู ทูพิทู
แต่นี่ก็ถือว่าฟื้นตัวไวนะ
ค่ะ
บ้านนี้มันบ้านเอง อันนี้ก็เลยวาง อันนี้ก็เลยมีแปลน นี้
ถ้าสร้างบ้านใหม่คือคุณพ่อคุณแม่ก็ไปอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ก็ย้ายกันไปหมด เพราะว่าตอนนี้ก็คือคุณแม่นอนนี่ คุณพ่อมานอนเฝ้า
บ้านใหม่
ใช่
ย้ายไปก็โดนอีก
ย้ายไปก็โดนอีกเพราะเป็นบ้านหมา
มันทิศทางเดียวกัน
บ้านนี้ก็โดน
มันหนีไม่พ้นไง
แม่
ไม่ใช่อาจารย์เลือกถ้างั้นก็อาจารย์ให้สร้างบ้านที่ไหนตรงไหน
คืองี้ <coughs> ยุคเก้าเอาจริง ๆ มันไม่ได้เป็นเวลาที่จะสร้างบ้าน
ค่ะ
มันเป็นช่วงเวลาที่ตกต่ำ พอสร้างแล้วบ้านมันก็จะตกต่ำ เพราะเวลามันไม่มีพลัง การแอบสอบของพลังหลังจากสร้างแล้วพลังที่มันฟิกอยู่ข้างในมันเป็นพลังที่ตกต่ำแต่บ้านแปดเนี่ย ยังไงบ้านนี้ก็เป็นบ้านแปด
ค่ะ บ้านที่แปด มีชิงทรัพย์
ซึ่งเทียบกับสร้างบ้านใหม่บ้านนี้100%บ้านใหม่20%
มันมีเวลายุบอยู่
มีเวลา
อืม
แต่รีโนเวทเนี่ยก็ต้องระวัง
ใช่ครับ
ถ้าโดยเฉพาะบอกว่าหลังคา
เพดานพวกนี้ที่มันเสียหาย
เพดาน ก็คืออย่าแตะต้อง
อย่าแตะต้องใช่
หลังคา
อาจจะไม่แตะ
ทำคนละ
เพราะว่า
หลังคาก็ได้ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าแตะหลังคาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นยุคเก้าไง
อาจจะไม่แตะหลังคาแต่ว่าจะเอาฝ้าออก
ไม่ถ้าทำหลังคามันจะต้องทำทีละทีทำส่วนหนึ่ง
อย่าทำพร้อมกัน
ทำส่วนหนึ่งเสร็จปิดแล้วก็ค่อยเปิดส่วนใหม่
ใช่
อ๋อเหมือนเป็นการซ่อมแซมใช่ไหมครับ
ใช่เป็นการซ่อมแซมไม่ใช่เป็นการยกแล้วก็ทำใหม่ทั้งหมด
อ๋อนี่
เพราะว่ามันให้แสงเข้าไม่ได้ ถ้าแสงเข้าบ้านปั๊บยุคเปลี่ยน
ก็
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าจะรื้อแต่เพดานหลังคาไม่แตะต้องก็ไม่มีปัญหาถูกไหมคะอาจารย์ถ้ารื้อแต่เพดาน
อืม
ว่า
ทีนี้ บ้านนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็น evil นะคะอาจารย์ เราจะ
ไป
เบี่ยงได้ไหมคะ อะไรนะ
มันก็ทั้งดีทั้งเสียแหละ
ใช้
คือบ้านเนี้ย เป็นบ้านแปดก็จริงเป็นหมายถึงเป็นบ้านยุคแปดก็จริง
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นบ้านเหนือ มีน้ำภูเขาหน้า แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย พอเข้าสู่ยุคเก้าบ้านนี้มันเป็นบ้านยาจก
ค่ะกลับตาลปัตร
โดยเวลาเนี่ย บ้านมันกลับ เป็นบ้านยาจก เพราะว่า มันดันไปอยู่ตรงข้ามกับทิศ บ้านยุคเนี่ย แล้วกลายเป็นยุคตกน้ำด้วย
อืม
เอสเป็นข้างหน้ามีน้ำแต่เป็นยุคเก้าก็เป็นภูเขา
ใช่เอสเป็น บ่อน้ำ ภูเขาตกน้ำภูเขายุคตกน้ำ
คืออันเนี้ยมันแก้ได้ มันแก้ได้เป็นแต่เพียงว่า กำลังเปรียบเทียบให้ฟังว่ามันมีข้อที่เสียทั้งคู่ อันเนี้ย100พลังนะตอนยุคที่สร้างพลัง100แต่เนื่องจากทิศมันไม่เป๊ะมันไม่มีราศี แล้วมันแกว่ง มันก็เลยทำให้พลังเนี่ย ได้อย่างมากก็ไม่เกิน60ที่ผ่านมา แต่ถ้าถามว่า หลังจากแก้ฮวงจุ้ยอ่ะมันก็ได้ประมาณ60นี่แหละแต่ถ้าก่อนหน้านี้ มันน่าจะอยู่สัก20-30เอง นี่มันขึ้นอัพขึ้นไปเป็นประมาณสักเท่าหนึ่งจากที่เคยเป็นอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติไปสร้างใหม่ บอกจะสร้างบ้านม้า ปัญหา ก็คือทั้ง3คน มันรับบ้านม้าไม่ได้ เนี่ยทั้งป้าม้าแล้วก็ทั้งน้อง มันไม่ได้ ถ้าบอกว่าม้าชง
แต่พ่อโอเค
ป้าก็ชง
แม่ก็ชง
เพราะหน้าบ้านก็จะชง
เพราะแม่ก็เป็นหนู
หน้าบ้านก็จะชงม้า
แล้ว
หน้าบ้านหนู
แม่ก็จะกลายเป็น
โดนสองรอบ
โดน
บ้านพิฆาต
มรณะบ้านเป็นมรณะ
ไฟเผาดินแห้ง
หน้าบ้านเป็นมรณะ
29
เนี่ยอันนี้ เป็นความละเอียดอ่อนดีแล้วที่ปรึกษาเพราะว่า บางคนไม่รู้ อยากทุบก็ทุบอยากสร้างก็สร้างสร้างขึ้นไปเสร็จติดเตียง
อ๋อ
<laughs> หมดตังค์ติดเตียงซวยไปเลย มันไม่ได้ แต่นี่ไม่ได้ว่าบ้านใหม่ดีกว่านะบ้านนี้เนี่ย ยังจะดีแล้วกว่าเป็นแต่เพียงว่าอาจารย์ต้องปรับให้เข้ากับเวลา